แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
เป็นยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหนึ่งตอนนั้นมันเป็นอาการมันยังไงบ้าง
เอ่อตอนนั้นผมไปเที่ยวนะครับที่ที่วัดวัดหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ประมาณ
อาการ เออ โตเกียวปะโตเกียวหรือที่ไหน
เอ่อเมืองอะไรนางาโน่สักอย่างนะครับเมืองนางาโน่ซึ่งตอนนั้นก็ออกจากมันจะเป็นอุโมงค์ข้างล่างใต้ใต้โบสถ์แล้วก็มุดอุโมงค์ลอดอุโมงค์ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยมายืนอยู่กลางกลางลานวัด
อ่า เออ อืม
และทีเนี้ยตอนนั้นนะครับมันได้ยินเสียงแอปพลิเคชันใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ของญี่ปุ่นเขาจะมีแจ้งเตือน
ใช่ใช่เขาจะมีแจ้งเตือนแบบทุกทุกทุกเครื่องโทรศัพท์ของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับดังพร้อมกันเลยดังเป็นเสียงหวออะวอวอดังเหมือนแบบ
อืม อืม อืม
แล้วเราตกใจไหมช็อตนั้น
ตกใจมากคือคือมันเป็นสัญญาณเตือนภัยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าสัญญาณการขโมย
เออ อ่าอ่า
สัญญาณการขโมยเราก็เห็นว่าเฮ้ยเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราเราไม่ได้ใส่แมสหรือเปล่าหรือว่าเราไปขโมยใครอะไรของใครหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาก็บอกว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวมีมีเหตุเกิดแผ่นดินไหวที่อยู่บริเวณที่คุณอยู่
เออ เออเออ เออ เออ
และและให้รีบให้รีบหาที่กำบังอะไรอย่างเงี้ยครับให้หาที่หลบหลบอะไร
เออเออ
แล้วตอนนั้นเรา
ประมาณนี้ครับ
แจ้งเตือน
รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนไหม
โอ้ยตกใจมากเลยคือคือตอนนั้นคือได้ได้รับถึงแรงสั่นสะเทือนนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อมันจะมีเหมือนพู่พู่ที่เขาแขวนไว้ตรงข้างฝาผนังไงครับพู่แล้วมันจะมียอยแดงๆ
เออ เออเออ เออ
มันก็จะเคลื่อนแบบ
สายไปสายมา
สายไปสายมาใช่
เหมือนมีลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กับพื้นมันมันสั่นสะเทือนหรือว่ามันเป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็น wave เต่าตอนนั้นความรู้สึก
พื้นตอนนั้นไม่ได้เป็นเป็นเวฟขนาดนั้นแต่ว่าเราจะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากผนังผนังอาคารเพราะว่าจากที่ผมอยู่ที่นางาโน่นะครับแล้วก็บริเวณที่เขาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยห่างกันประมาณสามร้อยกิโลเมตรใช่อันนั้นครั้งแรกนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งถัดมาประมาณสัก
อืม อ๋อ อืม อ๋อ เออเออ
สี่ห้า ชั่วโมงผมก็กลับไปถึงที่พักแล้วก็ไหวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ เออ
เจอเจอสองรอบเลย
เจอสองรอบใช่ครับก็แบบเอ้ยตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเจอสัญญาณแจ้งเตือนนะเพราะว่า
เออ เออ
มันก็แบบตกใจก็ตกใจตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวเราจะต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า
เออ เออเออเออ
แต่ว่าพี่ที่เขาอยู่ญี่ปุ่นนานๆนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับสำหรับคนอยู่ที่นั่นแต่ว่าอาจจะไม่ปกติสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เขาแผ่นดินไหวจริงๆ
ค่ะ ปกติมันเกิดขึ้นบ่อย เออ เออตอนนั้นมันความกลัวเรามันแค่ไหนเพราะว่าอยู่ไทยเราจะไม่ค่อยได้เจอแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ไง
กลัวนะครับกลัวแล้วก็
เออ
ในในขณะที่กลัวนั้นเราก็ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นแบบว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวยังไงจะต้องไปอยู่กลางแจ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม เออ เออ
และพยายามควบคุมสติยังไงบ้างครับพี่เต๋าคะ
พยายามควบคุมสติยังไงใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมถ่ายคลิปไว้อยู่นะแต่ว่าไม่กล้าลงเพราะว่าเพราะว่าในคลิปนั้นน่ะคือผมถ่ายคลิปผู้ที่สั่นน่ะแล้วผมถ่ายไปแล้วผมก็หัวเราะ
เออ เพราะว่า เออ
อ๋อ
เพราะว่าคือผมไม่รู้ว่าผมต้องทำตัวยังไงแต่พี่ที่เขาอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่าแผ่นดินไหวนะศูนย์กลางอยู่ห่างจากที่เราอยู่ประมาณสามร้อยกิโลื
เออ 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 อ ม
มันจะได้รับแรงสั่นสะเทือนที่แบบว่าเป็นเหมือน after shock อะไรเงี้ยฮะนิดหน่อยไม่ได้
อืม
ครั้งแรกในชีวิตปะ
มากมาย ครั้งแรกในชีวิตครับ
อืม
ครั้งแรกเลยครับ
แต่จริงๆแต่ก็ไปมาหลายประเทศแล้วปกติไม่เคยเจอมาก่อนเลยเหรอแผ่นดินไหว
ไปมาเกือบสามสิบประเทศนะครับ
อืม
ที่เจอก็คือเหตุการณ์นี้แหละที่
อืมอืม
ที่ที่แบบลุ้นระทึกมากเพราะว่ามันมีสัญญาณแจ้งเตือนเขาดีมากเลยนะครับสัญญาณคือโทรศัพท์ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับจะดังดังพร้อมกันหมดเลยจนทุกคนแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนเขาเตือน
เออ เออ
เอส เอ็ม เอสเงินเข้าอะไรประมาณนี้ครับแต่เราอ๋อไม่ใช่เงินเข้าแผ่นดินไหว
เออ เออประ ประเทศไทยก็มีนะ
ไม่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 
เอสเอ็มเอส เงินกู้
ไม่
<chuckles> ประเทศไทยก็มี
ไม่ขนาดนั้น อ๋อใช่ไหม
คอลเซนเตอร์
อ๋ออันนั้นไม่ใช่แล้วอ่าคุณได้รับสิทธิ์กู้ห้าหมื่นบาทอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
เออประเทศไทยก็มีคอลเซนเตอร์ เออ แต่ว่าก็คือปลอดภัย คนเป็นห่วงไหมตอนนั้น คือใครรู้บ้างว่าเต๋าเจอแผ่นดินไหว
ก็มีมีคนทักมาเยอะเลยครับเพราะว่าเราก็เอารูปแคปแคปหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ลงใน
อืม
Facebook ว่าเฮ้ยเราเราอยู่ในแบบเหตุการณ์แผ่นดินไหวของญี่ปุ่นนะอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นตื่นเต้น
เออเออ ๆ ๆ
มันทำให้เราหวาดกลัวไปเลยไหมครับพี่เต๋าคะ
เอ่อถามว่ากลัวไหมก็ก็กลัวนะครับแต่ว่าคือถ้าหลังจากนั้นอ่ะคือเราต้องมีสติ
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีสตินะครับทุกอย่างก็คืออ่าอาจจะยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอาจจะแบบว่าเฮ้ยเจอเจอสัญญาณแผ่นดินไหวแล้วเราก็แบบวิ่งหนีอาจจะไปเจอรถชนแทนหรือว่าอะไรอย่างนั้นหนักกว่าอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติก่อนครับ
อืม อา อา หนักกว่า จริง ๆ ถามความรู้ไหมว่า เวลา ตอนที่เราไป ไปเที่ยว อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเจอแผ่นดินไหว มันต้องปฏิบัติตัวไง ได้ถามคนญี่ปุ่นเขาไหม
อาก็จริงๆแล้วบ้านหรือว่าที่พักที่อยู่อาศัยของที่ญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะอ่าเหมือนออกแบบมาที่เพื่อที่จะตอบโจทย์ในการอยู่อาศัยอยู่แล้วก็จะเป็นเหมือนผนังไม้ซึ่งมีความเบามากผนังไม้มีความเบามากแล้วก็ทุกอย่างเขาจะดูแบบอ่ารองรับแรงสั่นสะเทือนของการเกิดแผ่นดินไหวอยู่เป็นปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าหนึ่งเลยคือถ้ามันไหวหนักๆเนี่ยเราต้องออกมาจากที่อยู่อาศัยแล้วก็ออกมาอยู่ในสถานที่กลางแจ้งซึ่ง
ว่าเขาทำกัน่ยังไง? อืม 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 เออ อืม อืม
ไม่มีไม่มีต้นไม้ต้องไม่มีต้นไม้ด้วยแล้วก็แต่ว่าถ้ามีฝนตกฟ้าร้องก็อย่าไปอยู่ตรงตรงที่มีต้นไม้อยู่มันไม่ดีใช่ครับ
อืม อา
ที่ไปเจอเรื่องระทึกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ได้ได้ได้โชคได้ลาภบ้างไหม
สองอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
เฮ้ยไม่ได้เลยจริงจริงๆวัดนั้นนะเป็นวัดที่เป็นวัดที่ผมเอ่อ
อ้าวเหรอ
search ใน Google เขาบอกว่าเป็นวัดที่นับถือพระพุทธศาสนาคือเป็นวัดแรกของญี่ปุ่นที่ที่เป็นศาสนาพุทธ
อืม อืม
ใช่ครับใช่ก็ถามว่าได้โชคไหมไม่ไม่ได้โชคตรงนั้นแต่ว่าได้โชคในเรื่องของงานมากกว่า
อืม อาแสดงว่า
ใช่ครับ มีงาน
เรื่องของตัวเลขนี่คือไม่ได้เข้าเลยสักตัวหนึ่ง
เข้าไง
อ๋อตัวเลขไม่ได้เข้า
เออ
ตัวเลขตัวเลขที่ที่แบบหวยออกใช่ไหม
เออ
กลับมางานปังเพราะว่ามีมีเหมือนพรีเซนเตอร์ใช่
อ๋อ
ตัวใหญ่ติดต่อมาครับ
แบบเราเราไปขอไหม ตอนที่เราไปนู่น วัดที่นั่น เรา คือเราไปของานด้วยไหม หรือว่ายังไง?
ขอขอครับขอ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าขอให้ได้สิ่งที่เป็นของเราในชาติเนี้ยไหนๆเราเกิดมาทั้งทีเราก็อยากให้เสียชาติเกิด
เออ
มีวิธีไหมล่ะแนะนำหน่อยสิเวลาไปขออะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกอย่างนี้แหละครับบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคือก็พูดภาษาอีสานบ้านผมอะเนาะสาธุเด้อปู่ย่าตายายผู้ขา
อืม
ผู้ขาเต๋า ภูศิลป์หรือว่านายเกษมศรีสมบูรณ์เดี๋ยวมากราบมาไหว้ฮอดหม่องแล้วเดี๋ยวมาฮอดจอดถึงแล้วได้มาถึงแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นของเราในชาตินี้ก็ขอให้มันเป็นของเราขอให้มันควรจะเป็นเกิดมาทั้งทีอย่าให้เสียชาติเกิดอย่าให้น้อยหน้าคนอื่นเขา
อืม เออ เออ
แค่นั้นเองครับ
ต้องพูดให้หมดนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่
พูดประมาณนี้ครับแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นของเราในทางที่ดีนะครับมันก็
อา
มันก็มาเข้ามาแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เออแต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นการบนเนาะ เป็นการขอเฉย
ไม่ได้เป็นการบนเพราะว่าถ้าบนเนี่ยคือเราต้องต้อง
ๆต้องบินกลับไปอีก
ต้องจดเพราะว่าผมจดไว้หมดเลยนะก่อนที่ผมเข้าแกรมมี่ประมาณสิบปีที่แล้วผมก็จดไว้ผมบนที่ไหนบ้างบนที่ไหนบ้างผมก็ทยอยแก้บนตามนั้น
เออ
จริงไหมเนี่ย
ประมาณสิบกว่าที่
เออ เออ
หลังจากนั้นมาผมก็ไม่บนอีกแล้วครับ
เพราะว่าเหนื่อย
เพราะว่าใช่แล้วเราก็กลัวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะลงโทษเราในอนาคต
ว่าเหนื่อย
อาถ้าเราลืม
หรือเปล่า
ถ้าเราลืม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าเราลืมใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไปให้เขา เออ